ช่วงที่ผ่านมานะคะ หลาย ๆ ข่าวที่เราพบเห็นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีความรุนแรงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ทั้งการด่าทอเสียดสี การทำร้ายร่างกายนะคะ หรือว่ารวมไปถึงการก่อเหตุอาชญากรรมด้วย แต่รู้ไหมคะว่าพฤติกรรมเหล่านี้นั้นจริง ๆ แล้วเกิดจากอะไร อีจันว่าสั้นนะคะ ได้ติดต่อนายแพทย์อโนไทยสุนสวัสดิ์จิตแพทย์นะคะ หรือว่าคุณหมอตะ เพื่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมความรุนแรงที่เกิดขึ้นนี้เกิดจากอะไรค่ะ
ครับคือปกติแล้วเนี่ยครับ พฤติกรรมความรุนแรงของมนุษย์เนี่ยจริงๆมันมีสาเหตุได้หลากหลายหลายแบบด้วยกันนะฮะ แต่โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ย พฤติกรรมความรุนแรงหรือที่เรียกว่า violence หรือ aggression เนี่ยมันจะมีสาเหตุมาจากอารมณ์บางอย่างโดยมากจะเป็นลักษณะของอารมณ์ลบๆที่เขาเรียกว่า negative emotions นะครับที่เจอได้เยอะที่สุดเนี่ยคงจะเป็นเรื่องของความโกรธหรือ anger นะฮะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ fear หรือความกลัวปกติแล้ว anger เนี่ยเจอได้เยอะที่สุดเหมือนที่เราเจอในข่าวทั่วๆไปว่าคนเราเวลาโกรธทะเลาะกันแล้วก็ลุกขึ้นมาตีกันหรือลุกขึ้นมาด่าทอกันอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่เจอได้เยอะ นะครับแต่ที่ในบางกรณีมันก็มีได้บ้างเหมือนกันที่อารมณ์บางอย่างที่เป็นลักษณะอารมณ์เชิงบวกบางอย่างเช่นความรู้สึกมั่นใจอะไรพวกนี้บางทีก็ทำให้ คนลุกขึ้นมาแล้วมีแนวโน้มจะทำร้ายกันได้บ้างเหมือนกันแต่นั้นเจอได้น้อยมากๆนะครับเช่นคนบางคนที่รู้สึกว่าตัวเอง มั่นใจฉันอยากที่จะไป ตัดสินคนอื่นฉันสามารถที่จะไปพิพากษาคนอื่นได้ฉันมีอำนาจที่ไปแก้แค้นคนอื่นได้อะไรพวกนี้แต่เนี้ยมันเจอในเฉพาะบางกลุ่ม ของบุคลิกภาพบางคนบางกลุ่มเท่านั้นเจอน้อยนะครับเพราะฉะนั้นกลับมาที่เดิมก็คือว่าคนส่วนใหญ่ที่ลุกขึ้นมาแล้วมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวในโดยมากเนี่ยมันก็จะมีสาเหตุมาจากอารมณ์อะไรบางอย่างส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของความโกรธแล้วก็เรื่องของความกลัวที่เป็นสาเหตุทีนี้มันไม่ใช่ว่าทุกคนที่มีอารมณ์เหล่านั้นเนี่ยจะก้าวพ้นแล้วก็ลุกขึ้นมาทำร้ายกันลุกขึ้นมาตีกันนะครับโดยมากแล้วเนี่ยมันจะต้องมีปัจจัยกระตุ้นผมเรียกว่าเป็นทริกเกอร์เนาะหรือว่าปัจจัยกระตุ้นบางอย่างที่จะทำให้คนคนนั้นก้าวข้าม ความสามารถในการควบคุมตัวเองหรือความสามารถในการจัดการอารมณ์จัดการพฤติกรรมตัวเองแล้วก็ไปทำร้ายกันนะครับซึ่งไอ้ตัวสิ่งกระตุ้นเหล่านั้นเนี่ยมันมีได้ 2-3 ข้อด้วยกันจากงานวิจัยจริงๆครับมันจะมีมาสัก 2-3 ข้อที่มันอาจจะเป็นปัจจัยที่กระตุ้นได้อันแรกที่เจอได้เยอะที่สุดก็คือบรรดาพวกสารเสพติดทั้งหลาย นะครับพวกสารเสพติดทั้งหลายเนี่ยอาจจะเป็นพวก แอลกอฮอล์ก็นับนะครับพวกนี้มันทำให้ความยับยั้งชั่งใจลดลงแล้วมันทำให้ความรู้สึกว่าฉันจะต้อง control ความโกรธตัวเอง control พฤติกรรมตัวเองมันหายไปมันก็ทำให้คน ลุกขึ้นมาทำร้ายกันตีกันได้เหมือนกันอันแรกคือเรื่องของสารเสพติดหรือเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์นะครับอีกเรื่องนึงก็คือในบางคนที่ในชีวิตของเขาเนี่ย เคยเจอ ประวัติการโดนทำร้ายมาก่อนในชีวิตของเขาเคยโดนล่วงละเมิดมาก่อนเคยโดนทำร้ายร่างกายเคยโดนทำร้ายจิตใจมาก่อน คนกลุ่มนี้เขาก็จะมีแนวโน้มที่จะรู้สึกว่าการทำร้ายกันหรือการก้าวร้าวใส่กันเนี่ยมันเป็นเรื่องใกล้ตัวและมันเกิดขึ้นได้กับตัวเขาเพราะฉะนั้นคนที่มีประวัติลักษณะนี้บางทีก็สามารถที่จะมีพฤติกรรมก้าวร้าวได้เหมือนกันแต่ไม่ใช่ทุกคนนะฮะมีความเสี่ยงมากขึ้นเอางี้ดีกว่านะฮะ อีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายก็คือภาวะแรงกดดันบางอย่างของสังคม อันเนี้ยมันเป็นตัวกระตุ้นที่น่ากลัวมากๆเลย อะไรบ้างที่มันเป็นตัวกดดันทางสังคม ผมสรุปสั้นๆคือเจ็บจนสังคมแย่ใน3ข้อนี้เจ็บก็คือ สังคมเต็มไปด้วยคนเจ็บป่วยหรือตัวฉันเจ็บป่วยไม่สบาย จน มีปัญหาเรื่อง finance มีปัญหาเรื่องของ รายได้สังคมแย่ก็อาจจะเป็นพวกเป็นสังคมที่คนพูดคุยกันเรื่อง violence หรือเรื่องความก้าวร้าวตีกันตลอดเวลาสังคมที่มีปัญหาในเรื่องคนก้าวร้าวใส่กันมีการยิงกันตลอดเวลาแล้วก็ทุกอย่างมันอยู่คือความก้าวร้าวมันอยู่ใกล้ตัวมากขึ้นไอ้สังคมปัจจัยทางสังคมบางอย่างเนี่ยครับมันเป็นสิ่งแวดล้อมที่บางครั้งมันเอื้อให้ คนรู้สึก ว่าการที่จะก้าวร้าวใส่กันเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ง่ายและมันใกล้ตัวเพราะฉะนั้นไอ้ปัจจัยดังกล่าวพวกนี้มันเป็นตัวที่ผมเรียนมาเนี่ยมันเป็นตัวกระตุ้นที่มันจะทำให้คนคนหนึ่งซึ่งอาจจะโกรธอยู่ข้างในอ่ะ ก้าวข้าม แล้วก็ลุกขึ้นมาทำร้ายกันหรือตีกัน คนที่มีพฤติกรรมความรุนแรงทั่วๆไปนะครับโดยมากเนี่ยไม่ได้แปลว่าคนคนนั้นเป็นโรคทางจิตเวชเลยคือมนุษย์เราอ่ะถ้าเกิดมันมีความโกรธมันมีความกลัวและมันมีปัจจัยกระตุ้น ถูกต้องเหมาะสมมันก็เกิดพฤติกรรมก้าวร้าวได้โดยที่ไม่ได้แปลว่าคนคนนั้นเป็นโรคทางจิตเวช คือถ้าเกิดเราเริ่มสังเกตเห็นว่าไม่ว่าตัวเราหรือคนในครอบครัวเราหรือคนใกล้ตัวเราเนี่ยเริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปเช่นอาจจะไม่ต้องรอถึงขั้นลุกขึ้นมาทำร้ายกันนะครับแต่อาจจะแค่ว่าแยกตัวมากขึ้นดู ปึงปังปึงปังปิดประตูแรง อะไรเงี้ยดูแบบแยกตัวดูโมโหสีหน้าสีตาเปลี่ยน บางครั้งเนี่ยการเข้าไปทักทายการเข้าไปถามไปพูดคุยอ่ะบางครั้งมันป้องกันไม่ให้ความก้าวร้าวรุนแรงเกิดขึ้นได้อย่างดีเลย เพราะว่าเอาง่ายๆฮะถ้าเราดูตามกลไกที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นะครับว่ามันจะต้องมี anger ความโกรธ ที่อยู่ข้างในเป็นทุนเดิมก่อนแล้วตามมาด้วยสิ่งกระตุ้นแล้วถึงจะเกิดพฤติกรรมใช่ไหมฮะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเข้าไป ถามไถ่เราเข้าไปพูดคุยเนี่ย บางครั้งไอ้ความโกรธมันถูกระบายออกไป ยกเว้นในกรณีเราไม่ใช่คู่กรณีนะถ้าเราเป็นคู่กรณีอาจจะอย่าไม่ควรไปคุยนะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่คู่กรณีเราเป็นคนใกล้ชิดที่เราเป็นห่วงเขาอะเราไปถามเขาบางครั้งมันได้ระบายความโกรธออกไปมันได้เคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นในใจเขาแล้วบางครั้งมันก็ไม่นำไปสู่ violence หรือความรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าการสังเกตกันและกันว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ความพยายามเข้าไปพูดคุยถามไถ่อยู่ข้างๆเขาบางทีก็เป็นประโยชน์เหมือนกัน ในขณะเดียวกันเนี่ยอันนี้อยากจะเน้นย้ำมากๆเลยว่าคนที่มีภาวะทางจิตเวชนะครับไม่ว่าจะเป็นซึมเศร้าเป็นไบโพล่าเป็นจิตเภทเป็นอะไรเงี้ย โดยมากแล้วเนี่ย เขามักที่จะ เป็นเหยื่อต่อความรุนแรงมากกว่าที่จะเป็นคนที่รุนแรงเองด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตรงนี้ต้องระวังมากๆเลยเพราะว่าบางทีเนี่ย ในข่าวปัจจุบันเนี่ยบางครั้งเราเห็นความรุนแรงอะแล้วคนจะค่อนข้างจ้องมองว่ามีโรคจิตเวชหรือเปล่าน่ากลัวจังเลยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ย คนที่มีภาวะดังกล่าวเนี่ยบางทีเขามีแนวโน้มที่เขาจะเป็นเหยื่อมากกว่าที่เขาจะเป็นคนที่ไปทำร้ายเท่านั้นเพราะฉะนั้นผมว่าสังคมต้องพยายามปรับความคิดและพยายามเข้าใจเขานิดหนึ่งนะฮะ
พฤติกรรมความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะ เกิดได้จากหลายสาเหตุนั่นเองค่ะสำหรับใครที่คิดว่าคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดกำลังมีพฤติกรรมก้าวร้าวนะคะ คุณหมอตะได้บอกวิธีแก้ไขกับอีจันค่ะว่า เพียงแค่เข้าไปนั่งพูดคุย ให้เขาได้ระบายความในใจกับสิ่งที่เจอค่ะ แค่นี้ก็ช่วยลดพฤติกรรมก้าวร้าวลงได้แล้วค่ะ
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิงกัน
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
สนามครั้งใหญ่เสียไม่ผับตำรวจไม่ออกเสียหายโผล่แฉ